สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพบกับช่อง Thitthikan เผาไฟ ในวันนี้เราก็จะมาในรูปแบบ เขาเรียกว่า เป็น EP แล้วกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรดี เอา EP งานฝีมือแล้วกัน EP 1อันนี้คือ งานฝีมือ EP 1อันนี้คือการแกะสลักนะทุกคน อันนี้เราแกะสลักเป็นแล้วนะทุกคนเห็นไหม เออ และอีกอันหนึ่งเป็นรูปใบไม้
ตลาดจากสถานการณ์สู้รบในยูเครนรัฐบาลก็ควรจะต้องเร่งออกมาตรการแก้ไขด้วยการนำเข้าอาหารสัตว์จากประเทศอื่นๆเพิ่มเติม
นะคะเราก็จะมาทำกัน นี่แตงกวาก็ปอกเปลือกเลย
ราคาที่ทำให้ผู้ผลิตต้องแบกรับภาระต้นทุนแล้วก็ต้องขาดทุนไปค่ะ
เออตก
มันจับไว้หมดเลยฮะ ไว้มันก็มีทางเดียวเราต้องหยุดอะเพราะมันทำต่อไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลจำกัดไม่ให้เราขายราคาสัตว์เพิ่มอีก มีล็อกราคาไว้มี มีตัวเลขที่กระทรวงพาณิชย์ว่าคุณจะต้องไม่ให้ขึ้นราคาตรงนั้นตรงนี้นะ ก็สรุปว่าต้นทางสูง
นี่นะคะ แล้วก็ปอกให้หมดเลย
ไม่ได้ อันนี้เป็นปีที่พิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นก็ขอว่ารัฐบาลต้องพิจารณา
จริงที่ปอโลไลมาแล้วครับ
อ่ะ
ไม่ถูกปิ้ง
เอออุ้ยหับแล้วเหรอ
ไม่มีอาหารรับประทานนะเพราะฉะนั้นส่งออกไปก็จะหมดไปด้วย
นี่เนาะ
ปอลงมาแล้ววิ่งครับแล้วกัน
อ่ะ
จนกระทั่งถึงเนื้อไก่เนื้อหมูฮะ
เรียกว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากบรรดาสินค้าที่ปรับขึ้นราคาในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็รอดูมาตรการจากทางภาครัฐ
นี่แล้วนะคะทุกคนได้แล้วนะ แล้วก็จะ
สวัสดีค่ะ
ปาดประมาณนี้นะคุณ ตามใจเลยเออจุ่มน้ำตามใจชอบนี้เราจะประมาณนี้แล้วก็เลาะไปเลยนะทุกคน
แน่นอนนะคะเป็นการได้แชมป์แรกของฤดูกาลของลิเวอร์พูลหลังเอาชนะ
เลาะเป็นรูปอย่างนี้นะทุกคน เหมือนกลีบบัว
เป็นสมัยที่9
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทั้งสองด้านเลย
ชนะเชลซีกัน 11 ประตูต่อ 10 ก็คือโดนจุดโทษทุกคนเลยนะคะหลังจากที่เสมอในเวลาปกติแล้วก็เวลาพิเศษ 0-0 โดยที่เกปา อาริซาบาลากาของเชลซียิงไม่เข้าค่ะก็ทำให้ลิเวอร์พูลทำสถิติคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 9 มากที่สุดในของอังกฤษแล้วก็เมื่อรวมทุกรายการที่เป็นรายการเมเจอร์ลิเวอร์พูลคว้าไปแล้ว 49 รายการแต่ว่าถ้าทุกถ้วยนะคะ 66 รายการค่ะ
นี่นะก็จะได้แล้ว เป็นรูปใบไม้
สำหรับพวกเราในยุคนี้ที่คว้าโทรฟี่ไเป็นครั้งที่ 9 แล้วหวังว่าแฟนๆจะมีความสุขแล้วก็จะไปฉลองเช่นกันนะคะขณะที่โทมัสทูเคิลมาปกป้องเกปาที่หลังเกมค่ะโดนกระแสดราม่าอย่างหนักหลังจากที่มีโพสต์ว่าแชมป์ยูฟ่าบอกว่า
แล้วก็ จะ จึ๊กตรงกลางประมาณอย่างนี้ ถ้าใครมีมีดแกะสลักก็ใช้ได้นะ แต่เราไม่มีเราก็จะใช้มีดอย่างเงี้ยแหละ
อย่าเรื่องต่างๆเลยถ้าหาคนผิดมาที่ตัวเขาเองดีกว่านะคะ มาที่ฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะคะเชียงรายยูไนเต็ดก็ตามตีเสมอเมืองทองยูไนเต็ดในี่ช่วงท้ายเกมค่ะ
น ก็จะได้เป็นร่องหนึ่งร่อง
ดูคู่นี้กันนะคะรอบ
แล้วเราก็จะใส่ไปอีกข้างเนาะ
เกมนัดที่ 23 ไทยลีกเมืองทองยูไนเต็ดเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะคะและเกมนี้ค่ะประตูแรกนาทีที่
ใส่ด้านข้างนี่อย่างนี้
64 วีรเทพป้อมพันธ์ส่งให้กับคุณอดีตอรุณแล้วก็นี่ค่ะเป็นเฮนรี่อูเน่ครับพุ่งซ้ายบอลเข้าไปเมืองทองขึ้นนำไปก่อน
ใส่อย่างนี้ แล้วก็กลับด้านทำอีกฝั่งหนึ่ง
1-0 ค่ะ
อุ้ย
นาทีที่ 89นะคะเจ้าถิ่นอยู่ได้ผิดพลาดแล้วนะคะแล้วเป็นเดซ่าดอสคอสหลุดเข้าไปยิงให้เชียงรายได้สำเร็จหมดเวลาเสมอกัน
ขาด แรงเกินไป แต่ไม่เป็นไรจ้ะ
1-1 ค่ะเมืองทอง 35 คะแนนอยู่ที่ 6 เหมือนเดิมส่วนเชียงราย
พอนี้เราก็จะกินนะทุกคน อันนี้เราจะทำเป็น
37 คะแนนแซงชลบุรีขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 แล้วนะคะผลคู่อื่นค่ะนครราชสีมา
แตงกวาลอยแก้วนี่ได้ทุกคน เห็นเป็นร่องไหมอ่ะ
FC แพ้บุรีรัมย์ไป 0-3 การท่าเรือบุกชนะสมุทรปราการซิตี้ 0-2 ค่ะส่วน
เห็นแล้วนะ นี่เราก็จะทำอย่างนี้ให้หมดทุกอันเลย ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ 5 อัน
BG ปทุมยูไนเต็ดชนะสุพรรณบุรี FC ไป
เราก็จะทำทั้งหมดเนี่ย
2-0 มาดูตารางคะแนนกันบ้างค่ะบุรีรัมย์นำห่างหายห่วงค่ะ23
ลูกนึงก็ได้ประมาณ 5-6 อันได้มั้ง
นัด 51 คะแนนนำ BG ปทุมแชมป์เก่าที่แซงแบงคอกขึ้นมาอยู่อันดับที่
ก็ค่อยๆทำนะ
2 10 คะแนนเลยค่ะมาที่วาไรตี้กีฬาไทยวันนี้นะคะเราไปดูมวยโบราณสกลนครกันค่ะ
อาจจะได้ยินเสียงทีวีหน่อยเพราะ พี่เราเปิดทีวี
วาไรตี้กีฬาไทยวันนี้พาไปที่จังหวัดสกลนครไปชมมวยโบราณสกลนครนาฏศิลป์พื้นบ้านที่ถูกริเริ่มโดยอาจารย์จำลองนวลมณีตั้งแต่ปีค.ศ. 2470 ระยะแรกนิยมนำมาแสดงเพื่อโชว์พละกำลังและไหวพริบ ระยะหลังนำมาแสดงในขบวนแห่ในเทศกาลประเพณีและโอกาสสำคัญโดยเฉพาะประเพณีเทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้ง
ครับสำหรับมวยโบราณนะครับของจังหวัดสกลนครนะครับถือกำเนิดโดยท่านอาจารย์จำลองนวลมณีนะครับซึ่งถือว่าเป็นพ่อแม่ครูที่ก่อกำเนิดให้เกิดมรดกภูมิปัญญาของจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งลำมวยโบราณของเราเนี่ยจะปรากฏนะครับให้เห็นอยู่ตามบุญประเพณีต่างๆของจังหวัดสกลนครและก็มีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จังหวัดสกลนครเช่นนะครับงานออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งตามต่างๆเขาก็จะมีการ
เวลาเราทำนะทุกคนเราต้อง
แห่นะครับขบวนออกมาซึ่งจะนำโดยการรำมวยโบราณออกมาเป็นหลักเสมอนะครับซึ่งการแต่งกายนะครับของรำมวยโบราณของเราจะเป็นนักแสดงที่เป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็จะมีการแต่งกายที่เหน็บมะเสี่ยวแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเขียนลายซึ่งสมัยก่อนถือว่าการสักลายก็เป็นเรื่องของ
จุ่มน้ำตลอดเวลานะทุกคนไม่งั้นมันจะเหนียวมือ นี่ก็จะได้อย่างนี้
ความพึงพอใจของคนในเพศด้วยนะครับก็เลยต้องมีการสักลายแล้วก็มีเวทมนต์นะครับ
นี่ก็ลอยบนน้ำอย่างนี้เลย เหลืออันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบใบหยักให้ดูนะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความแข็งแกร่งของชายหนุ่มสมัยโบราณนะครับ
ครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่กับน้องแม็กนะครับหัวหน้า เยาวชนภาคเล่นน้ำซึ่งเป็นผู้สืบสานมวยโบราณสกลนครนะครับ ช่วยรบกวนอธิบายเกี่ยวกับมวยโบราณสกลนครครับ สำหรับมวยโบราณสกลนครนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3 part ด้วยกันนะครับสำหรับ part แรกนะครับจะเป็นการรำขบวนนะครับที่
แล้วก็จะอย่างนี้ ไม่มีเขียงกับโต๊ะก็ได้ เดี๋ยว
สองนะครับจะเป็นการรำเดี่ยวหรือว่ารำไหว้ครูนะครับที่มีเฉพาะ หรือว่าเป็น
หาที่ตั้งไม่ได้อะ ต้องยกสูงนะเดี๋ยวก่อน
หินนะครับที่คุณครู
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ไว้วางให้รำเดี่ยวได้
ทำอย่างนี้ก็ได้อะ
เป็นการรำต่อสู้นะครับ
นี่นะทุกคน กรีดแตงกวาเข้าหาตัวนะ เอานี้ตั้งนะ แล้วก็กรีดเข้าหาตัว แล้วก็เหยียบเป็นรูปสามเหลี่ยมมันก็จะได้อย่างนี้
อาวุธในการต่อสู้ครับผม
แล้วก็ทำเป็นสองครั้งนะทุกคน เอาด้านล่างนะ
ช่วยสอนท่ารำสักท่าสองท่านะครับ
แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะทุกคน
ทุลักทุเลเล็กน้อยแต่ตั้งใจเต็มร้อยนะครับ
แล้วก็ทำไปนะ อาจจะไม่เห็นนะ
ที่น่ายินดีที่
อันนี้ไม่ได้มาสอนนะ อันนี้มาทำให้ดูเฉยๆ เพราะไม่มีคลิปลงนะ นี่ก็จะได้ละโอ๊ย
เท่านั้นครับ
นี่
พงโลสังสารถ่ายภาพอัตรสต่อมา
โอ๊ย
กีฬาไทยลาก่อนสวัสดีครับ
ก็แช่น้ำไป อ้าว ได้แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ
ภาพกีฬากันค่ะ
นี่
ภาพกีฬามาแล้วครับกับกีฬาที่ใกล้ชิดธรรมชาติเหลือเกิน
ก็จะได้เป็นไว้ทำแตงกวาลอยแก้วนะทุกคน แต่เราไม่ทำหรอกเรามาแกะสลักเล่น มีดังนี้ไอ้น้ำย้อย นี่นะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม นี่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปประมาณนี้แหละ ก็เสร็จแล้วนะทุกคน บายบาย จากช่อง Thitthikan เผาไฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ